ทำอะไรกินดีวะ หมูมีไก่ผมวะ อ่ารู้แล้ว เฮ้ยทำก๋วยเตี๋ยวไก่กินดีกว่า ครับวันนี้ก็เราเราวันนี้เราจะมาทำก๋วยเตี๋ยวกินครับง่ายๆนะครับก๋วยเตี๋ยวสูตร อ่า Ausdy นะครับง่ายๆนะครับอุปกรณ์ก็มีวันนี้ก็ ต้นหอมผักชี นะครับเดี๋ยวหั่น ซอยนะครับแล้วก็กวางตุ้ง กวางตุ้งนะครับแล้วก็มีถั่วงอก เตรียมมาแล้ว เดี๋ยวทำก๋วยเตี๋ยวกินง่ายๆครับ เดี๋ยวเรา แล้วก็ไปดูอุปกรณ์เนื้อก่อน อ๋อแล้วก็มีไก่นะครับวันนี้ ผมก็จะทำก๋วยเตี๋ยวไก่กินง่ายๆนะครับ ชิวๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอน การทำนะครับง่ายๆนะครับ ลวกผักกวางกวางตุ้งก่อนเลยนะครับ ง่ายๆลวกก่อนเลย แล้วก็ลวกถั่วงอกครับ ง่ายๆครับง่ายๆน้ำร้อนเสร็จปุ๊บลวก เดี๋ยวขึ้นครับ ครับนี่ก็คือผักบุ้งไม่ไม่ใช่ถั่วงอกกับกวางตุ้งลวกแล้วก็มีต้นหอมผักชีครับแค่นี้เตรียมผักเรียบร้อยเดี๋ยวไปทำน้ำซุปกัน เพื่อเพิ่มความหอมความหวานของน้ำซุปนะครับ ผมก็จะใส่ กะหล่ำปีหั่นนะครับ ครึ่งหัว แล้วก็ หอมใหญ่นะครับ เพื่อความหวานของน้ำซุปให้นัวๆนะครับ ใส่ ใส่เครื่องลงไป น้ำเดือด ใส่โครงไก่ลงไปนะครับกระดูกไก่นะครับ อ่าเพิ่มความหวานของน้ำซุปนะครับผมใส่ กะหล่ำปีกับหอมใหญ่ลงไปด้วยนะครับ ใส่ลงไป หลังจากปรุงรสเสร็จเรียบร้อยก็จะได้น้ำซุปประมาณนี้นะครับ น้ำซุปเข้มข้นนะครับ ก๋วยเตี๋ยวไก่ ครับ ชิวๆครับ ไม่ต้องอะไรมากมาย เอาแบบง่ายๆครับชิวๆครับ โอเคนะครับเดี๋ยวไปกินกันเลยครับ โอเคครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับก๋วยเตี๋ยวไก่ สูตรทำกินเองที่บ้านครับง่ายๆครับ ไม่ต้องไปซื้อครับ ง่ายๆครับ ถ้าเกิดเรามีวัตถุดิบที่บ้านเราก็ทำกินเองอย่างนี้นะครับง่ายๆครับ นะครับหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ ชิมครับ อืม อร่อย อืม นี่ครับ ทำกินเองครับประหยัด เบิ้ลได้เต็มที่ ชิวๆครับ สวัสดีครับแค่นี้แหละครับ มื้อเช้าก็กินยันบ้านกินทันทางบ้าน เช้ายันเย็นนะครับกินกันทั้งบ้านนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับ บ๊ายบาย